อ่ะสวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้ครับ ไปพรีวิวกันเลยครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลเตะอีกแล้วนะครับ หลังจากวันอาทิตย์บุกไปชนะแมนซิตี้ได้ สองศูนย์ นำเป็นจ่าฝูงนำอาร์เซนอล สิบเอ็ด แต้ม แต่แข่งมากกว่า หนึ่ง นัด วันนี้จะลงเล่นในแอนฟิลด์ครับ เจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ เวลาตีสามสิบห้านาทีมี สิบห้า ด้วย สามนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยของค่ำคืนวันพุธนี้นะครับ วันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาก็เข้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภานะครับ ไม่ดึกครับเกือบเช้า ก็อย่ามาลุ้น ว่าลิเวอร์พูลจะเก็บ ฟอร์มความมั่นใจต่อเนื่องได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวคู่นี้จะต้องเจอกันอีกในนัดชิงคาราบาวครับ วันที่ สิบหก มีนาคมที่เวมบลีย์อ่ะวันนี้ลุยกันก่อนที่สนามแอนฟิลด์นะครับ ความพร้อมของลิเวอร์พูลเกมนี้ก็ยังไม่มีโจโกเมสที่เดี้ยงยาวเลย ส่วนคอนเนอร์แบรดลีย์อาร์เนสล็อตยืนยันว่าพัก สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ ขั้นต่ำ ส่วนอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ที่มีแผลฟกช้ำบนใบหน้านะครับ เตะบอลนะฮะไม่ได้ไปต่อยมวยนี่หลายท่านคงเห็นรูปไปแล้ว ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนักนะครับ ก็เป็นตัวเลือกสำหรับเกมนี้ได้นะ แต่ไม่รู้ว่าพอเอาเข้าจริงจะ ออกสตาร์ทตัวจริงหรือเปล่า หรือว่ามีชื่อเป็นสำรองเท่านั้น แต่ดูแล้ว พอไม่มีปัญหาอะไรมากก็คงลงแหละนะครับ อย่างไรก็ตามนะเกมนี้ลิเวอร์พูลก็จะได้พักยาวๆ ก่อนที่จะ เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมนนะครับ เพราะนั้น วันนี้จัดทัพคงจัดเต็มนะครับ อืมคือได้พักหนึ่งสัปดาห์เลยอ่ะนะเพื่อเป็นการฟื้นฟูร่างกายนะครับ ทีนี้การปรับทัพวันนี้ถ้าจะมีเปลี่ยนแปลงอาจจะมาเลือก มีหน้าเป้า สไตรเกอร์จริงๆนะครับ เพราะว่าเกมที่เจอซิตี้เนี่ย เออมันมันไม่มีหน้าเป้าอ่ะ คือดีอาร์ต ถ้าดูจาก line up มันจะเป็นหน้าเป้าใช่ไหมแต่ว่า เล่นเข้าจริงอ่ะมันไม่ได้เป็นหน้าเป้าก็มีช่วงที่ โยกเล่นทางซ้าย แล้วกลายเป็นว่ามันไม่ใช่ false nine มันเล่นแบบไม่มีกองหน้าเลยอ่ะนะครับวันที่เจอกับซิตี้ก่อนที่เอาชนะได้ สองศูนย์ เนี่ยนะ เพราะนั้นถ้าเลือกหน้าเป้าอาจจะเป็นยูโกโชต้าได้ออกสตาร์ตตัวจริงนะครับส่วนโคดี้กักโปเกมนี้ก็น่าจะออกสตาร์ตตัวจริงเล่นทางปีกซ้ายนะ เพราะนั้นการจัดทัพวันนี้โดยดิดี้แอนฟิลด์นะครับ ไปดูกันเลย ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์ครับ แผงหลังเหมือนเดิมแบ็คขวาเทรนต์อเล็กซานโนแบ็คซ้ายแอนโดโรเบอร์สันครับ เซนเตอร์เฟอร์จิลฟานไดกับอิบราฮิมาโคนาเต้ด้านกลางครับอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์รันกาเฟนแบกครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนเขามองเป็นเคอร์ติสโจนส์เพราะว่าเกมที่บุกชนะซิตี้ สองศูนย์ โดมินิกโซบอสไลเนี่ย หลังจากได้ยินเสียงนกหวีดเป่าปี๊ดปั๊บเนี่ย นอนกับพื้นเลยอ่ะ บอกเหนื่อยหมดแรงนะครับแต่วันนั้นน่ะโอ้โหวิ่งเยอะจริงอ่ะโซโบ วิ่งจนแรงหมดเพราะนั้นเขาเลยมองว่ามีโอกาสจะเปลี่ยนตรงนี้แหละใช้เคติสโจนส์เล่นแทน โซโบสไลน์นะครับ ในตำแหน่งตรงนี้แต่โจนเกมที่แล้วก็เล่นนะอ่าส่วนตัวรุกครับทางขวาโมซาร่าทางซ้ายโคดิกักโปหน้าเป้าเป็นดิโอโกโชต้า นี่แบบแรกนะครับแบบที่สอง ประตูกับกองหลังอ่ะมีเปลี่ยนซิมิคาสเล่นแทนโรเบอร์สันนะครับ ในส่วนของแดนกลางอ่ะโจน ยังไม่ลงก็โซโบ สิบแปดปอนด์เล่นต่อนะครับ แล้วก็ กักโปอาจจะยังยังไม่เสี่ยงใช้ดีอาร์เล่นต่อหน้าเป้าก็เหมือนเดิมครับโชต้าอ่า มองแบบไหนส่วนตัวผมมองแบบแบบแรกนี่แหละนะครับมองแบบแรกก็คือคือเป็นไปได้ที่เคอร์ติสโจนอาจจะ ลงเล่นแทนโซโบสไลน์เหมือนกันแต่ใจก็เอ้า ด้วยความที่ ไหนๆมันจะได้พัก ยาวๆแล้ว ถ้าโซโบสไลน์ไม่ล้าหรือเหนื่อยเกินไปก็อยากเห็นเล่นต่อแหละโอ้โหเห็นเล่นมันนั้นสิบแปดปอดจริงๆวิ่งสุดลงสุดมากๆนะครับ อืมก็ลองลุ้นเอาแต่ว่าเกมนี้เล่นในบ้านมันก็ต้องมีหน้าเป้าแหละผมว่าก็คงเป็นดิโอโกโชต้าที่เป็น option แรกก่อนนะครับในวันนี้ ทุกท่านมองอย่างไรลอง มาคอมเมนต์กันนะนี่คือความพร้อมของฝั่งลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวครับ ก็ลุ้น top four อยู่นะฮะเกมที่แล้วก็เพิ่งจะเอาชนะฟอเรสต์ จริงๆก็หืดจับแหละ สี่สาม นะครับนำก่อน สี่หนึ่ง ด้วยเอ็ดดี้ฮาวได้ข่าวดีเมื่อสเวนบอตแมนครับแล้วก็โจลิงตันหายเจ็บเข่ากลับมาติดทีมอีกครั้ง น่าจะเริ่มต้นค่อยเป็นค่อยไปบนมาหน้าสำรองก่อนนะขณะที่ซานโดโตนาลีก็ฟิตกลับมาลงสำรองในแมตช์เปิดบ้านที่เอาชนะฟอเรสต์ไปเนี่ยนะครับคราวนี้มีลุ้นออกสตาร์ทตัวจริงนะครับแดนกลางช่วยกับบรูโน่กิมาไลส์แล้วก็โจวินล็อกแดนหน้าแน่นอนอลิสเตอร์อิซักที่ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลนะช่วงนี้ปักหลักล่าตาข่ายเคียงข้างด้วยเจคอบเมอร์ฟี่แล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนครับเพราะฉะนั้นสิบเอ็ดตัวจริงของนิวคาสเซิล ผู้รักษาประตูนิกโป๊ปครับแผงหลังมีติโนลิฟาเมนโตฟาเบียนแชร์แดนเบิร์นลูอิสฮอลแล้วก็มิดฟิลด์แดนกาบรูโน่กิมาไลซานโดโตนาลีโจวินล็อก ตัวรุกครับ เจคอบเมอร์ฟี่อเลสเตอร์อิซาแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนก็ระบบ สี่ สาม สาม ส่วนผู้ตัดสินในวันนี้คือคริสคาวานาดครับ ก็จะเป็นการตัดสินให้กับลิเวอร์พูลเป็นเกมที่สามในฤดูกาลนี้ก่อนหน้านั้นตัดสินสองเกมก็เกมที่เอาชนะซิตี้ได้ สองศูนย์ ที่แอนฟิลด์แล้วก็บุกไปเสมอฟอเรสต์ หนึ่งหนึ่ง ที่ซิตี้กราวด์มีผู้ช่วยคือไซมอนเบนเน็ตแล้วก็แดนโรบาทาน มี ดาเรนบอลครับเป็นผู้ตัดสินที่สี่ แมตต์โดนฮิลเป็นผู้ตัดสินห้อง วี อาร์ มาดูข้อมูลก่อนเกมที่น่าสนใจกันหน่อยครับลิเวอร์พูลลุ้นยืดสถิติไม่แพ้ให้กับนิวคาสเซิลที่สนามแอนฟิลด์เนี่ย เป็นเกมที่ ยี่สิบเก้า ก่อนหน้านั้น ยี่สิบแปด เกมลิเวอร์พูลไม่แพ้นิวคาสเซิลเลยนะครับ ในบ้านตัวเองหลังจากที่เคยแพ้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับแพ้ไป ศูนย์สอง โดยสถิติหลังจากนั้นชนะ ยี่สิบสาม เกมแล้วก็เสมอไป ห้า เกมนะนิวคาสเซิลไม่ชนะลิเวอร์พูลเลยตลอด สิบหก เกมหลังสุดที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกทั้งเหย้าและเยือนครั้งล่าสุดคือเดือนธันวาคมปี สองพันสิบห้า ตอนนั้นชนะไป สองศูนย์ ที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คนะฮะชนะเยือนเกมล่าสุดทุกรายการของนิวคาสเซิลต่อลิเวอร์พูลคือเกมลีกคัพรอบสี่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะฮะ ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะเกมเหย้า สิบสอง นัดหลังสุดที่เล่นกลางสัปดาห์ครับกลางสัปดาห์ก็อังคารพุธพฤหัสเนี่ยด้วยสกอร์รวม สามสิบห้า ประตูต่อ หก นะฮะ ลิเวอร์พูลยิงอย่างน้อย สอง ประตูที่ลงเล่นที่แอนฟิลด์มาแล้ว สิบเจ็ด นัดติดต่อกันทุกรายการ ส่วนนิวคาสเซิลนะครับชนะแค่ครั้งเดียวใน ยี่สิบเจ็ด เกมหลังที่เจอทีมจากจ่าฝูงอ่าเจอทีมจ่าฝูงนี่ชนะได้แค่เกมเดียวนะครับ ก็ เสมอ แปด และแพ้ถึง สิบแปด นะครับ ครั้งเดียวคือชนะเชลซี สองหนึ่ง เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบสี่ ตอนนั้นเป็นอลันพาดิลครับเป็นคนคุมทีม นิวคาสเซิลไม่ชนะทีมจ่าฝูงเมื่อตัวเองต้องออกไปเยือน ยี่สิบ นัดติดต่อกันแล้วนะครับ เสมอ ห้า และแพ้ไป สิบห้า นิวคาสเซิลแพ้ สิบสาม จาก สิบเจ็ด นัดที่ลงเล่นกลางสัปดาห์ด้วยการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ ก็ มี ชนะสองเสมอสองนะครับแทรกแซงที่เหลือคือแพ้หมดเลยนะส่วนโมซาร่าวันนี้ มีโอกาสทำสถิตินะครับซาร่าเนี่ย ยิงสี่ประตูจากสองนัดที่เจอกับนิวคาสเซิลโดยยิงนัดละสองประตูนะครับอีกหนึ่งลูกคือตอนนี้ซาร่าทำสถิติ ทำสถิติ ดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลอันดับสามเทียบเท่ากับกอร์ดอนฮอดสัน ที่สองร้อยสี่สิบเอ็ดประตูถ้าวันนี้ยิงได้อย่างน้อยหนึ่งประตู เดี่ยวๆเลยนะจ๊ะอ่าถ้ายิงสองประตูก็จะขึ้นแท่นดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลในพรีเมียร์ลีกอันดับห้าร่วมกับเซร์คิโอ อาเกโรที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ประตูแต่ถ้ามากกว่านั้นก็ เดี่ยวๆเลยนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งประตูอ่ะ คือต่อนะครับขาดอีกหนึ่งประตู ก็จะทำสถิติยิงในบ้านและนอกบ้านได้อย่างน้อยสิบประตูในฤดูกาลเดียวกันเป็นครั้งที่สามซึ่งโมซาลาห์เนี่ยเคยทำไว้ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด และฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ส่วนนิวคาสเซิล key man อีกคนหนึ่งที่น่าสนใจแน่นอนครับหน้าเป้าคืออเล็กซานเดอร์อิซักตอนนี้ยิงประตูเกมเยือนได้สิบประตูในในฤดูกาลนี้เพราะนั้นก็ อันตรายอยู่นะครับสำหรับอีซัก ซึ่งอาร์เนสล็อตก็ได้เปิดเผยว่าในการเก็บอีซักก็คือเน้นการครองบอลไม่ไม่ให้เวลาเขาได้เล่นบอลน่ะนะครับ ส่วนฟันได้เองก็บอก หลังจากนี้อ่ะเล่นในแอนฟิลด์เจ็ดนัด จากสิบเอ็ดนัดหลัง ขณะที่ฟานไดก็ออกมาอ้อนแฟนๆนะครับใครไปดูในแอนฟิลด์ก็ขอเสียงเชียร์ดังๆนะครับเพราะว่า สิบเอ็ดนัด หลังจากนี้ เล่นในบ้านถึงเจ็ดนัดน่ะอ่าเพราะนั้นก็ต้องอาศัยแรงเชียร์จากแฟนๆส่งเสียงให้ ทีมเยือนเขากลัวนะฮะเอาก็ให้เป็นทีมเยือนที่ฝันร้ายอ่ะนะครับ โอเคโดยส่วนตัวมองอย่างไร เป็นเกมที่สนุกแน่ละวันนี้คือลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลเวลาเจอกันเนี่ยมักจะมีความคลาสสิกนะครับ เอ่อก่อนจะชิมลางในนัดชิงคาราบาวครับ คือนัดชิงคงคงเล่นแบบไม่น่าแลกอ่ะแต่เกมนี้ เล่นที่แอนฟิลด์ ก็ดูแล้วน่าจะเหนือกว่าลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งจะชนะซิตี้มาความมั่นใจมันกลับมามันเหวี่ยงมาเลยนะครับไหนจะสถิติที่ลิเวอร์พูลข่มนิวคาสเซิลมิดเลยอ่ะตอนช่วงหลังมานี่นะครับ แต่มันก็ห้ามประมาทนะเกม ที่อาจจะตัดสินได้แน่นอนเกมรุกและอีกหนึ่งจุดก็คือ แดนกลางแดนกลางน่าจะสู้กันสนุกอะวันนี้ครับแต่ยังไงซะก็ยังมองว่าลิเวอร์พูล ดู ภาษีน่าจะเบียดชนะได้ในเกมค่ำคืนนี้นะครับส่วนตัวมองว่าเฉือนๆครับเอ้าเบาๆพอสองประตูต่อหนึ่งครับเก็บสามแต้มได้ ทิ้งห่างอาร์เซนอลสิบเอ็ดแต้มเท่าเดิมหรือจะมากกว่านั้นไม่รู้เพราะว่าอาร์เซนอล เล่นที่หลัง เล่นออกขออภัยเล่นก่อนลิเวอร์พูลอ่ะเพราะว่าลิเวอร์พูลเล่นตอนตีสามสิบห้าอาร์เซนอลเล่นตอนตีสองครึ่งนะครับตอนนี้ไม่ต้องไปโฟกัสอะไรโฟกัสแค่ตัวเองพอนะครับอ่ะก็ค่อยไปลุ้นกันค่ำคืนนี้ย้ำอีกครั้งนะครับตีสามสิบห้านาที สามนาฬิกาสิบห้านาทีครับไม่ดึกครับเกือบเช้าแล้วเราจะเจอกันในค่ำคืนนี้กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับก็คิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์เข้ามานะฮะเจอกันคืนนี้สวัสดีครับ ชมสดครบทุกแมตช์ความคมชัดระดับ เอช ดี ไม่พลาดทุกการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ที่ True Vision Now สมัครได้แล้ววันนี้สามารถคลิกลิงก์ที่ Description แล้วสมัครได้เลย